ทุกข์กับหลงนี่มันเป็นของคู่กันนะ หลงเนี่ยมันทำให้ทุกข์ แล้วก็ทุกข์ก็ทำให้หลงมากขึ้น หลงที่ว่าเนี่ย เช่นหลงคิด หรือว่าหลงอารมณ์ หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ ไม่ว่าโลภะโทสะ และ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้หลงคิดหลงอารมณ์เนี่ยมันทำให้ทุกข์เนี่ย ก็เพราะว่ามันหลงอีกอย่างหนึ่งนะ คือหลงสมมุตินะ เมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วนะเรื่อง สมมุติบัญญัติสมมุติสัจจะ เราทุกข์ เพราะเราหลงในสมมุติ อย่างที่เราสวดกันนะทุกเช้าเนี่ย ประสบกับสิ่งที่ไม่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ผู้อย่างนึงคือว่า ถ้าเราพลัดพรากจากสิ่งที่สมมุติว่าดีมีค่า เราก็ทุกข์เสียใจ คับแค้น เราประสบกับสิ่งที่ สมมุติกันว่าไม่ดีแย่ต่ำต้อย เราก็ทุกข์ ปรารถนาสิ่งที่สมมติว่าดี มีค่า แต่ไม่ได้สิ่งนั้น หรือได้ไม่สมอยากก็ทุกข์ ไอ้ความทุกข์ทั้งมวลเนี่ยหรือว่าความทุกข์ใจเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่ เป็นเพราะคนเราเนี่ยไปไปหลงในสมมุติ อย่างที่เมื่อวานที่พูดไปแล้วนะว่า สมมุติเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นสมมุติบัญญัติเนี่ย มันก็ได้แก่ สมมุติในสิ่งที่เป็นคุณค่าหรือการให้ค่า อย่างเช่นสังคมเขา สมมุติหรือให้ค่าว่าเนี่ย เพชรทองเนี่ย มันมีค่า ใครได้นี่ก็รู้สึกมีความสุข ใครเสียไป ก็จะเกิดความทุกข์เศร้าโศก บางทีกินไม่ได้นอนไม่หลับบางทีก็ถึงฆ่าตัวตายเลย ทั้งๆที่เพชรหรือทองนี่ คุณค่าของมันเนี่ย มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น แต่พอเรา ไปหลงสมมุติเนี่ยเราก็เลย ถูกมันครอบงำ มีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจของเรา บางทีก็ถึงกับเอามันเป็นพระเจ้านะอย่างเช่นคนที่ถือเอาเงินเป็นพระเจ้า สมมุติเนี่ยมันมีทั้งการ ให้ค่า ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีรวมทั้งสมมุติเกี่ยวกับเรื่อง สถานภาพ อัตลักษณ์เนี่ย คนทุกข์ก็เพราะความหลงสมมุติใน เรื่องราวนี้หรือไม่ฉะนั้นก็ทะเลาะกันก็เพราะสมมุติเกี่ยวกับเรื่องอัตลักษณ์ เช่น ไทยกับพม่า หรือว่าพุทธกับมุสลิมเนี่ยใน หลายคนในหลายกลุ่มเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ ก่อให้เกิดความเป็นปฏิปักษ์ ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องสมมุตินะ เป็นไทยเป็นพม่านี่ก็เรื่องสมมุติ เป็นพุทธหรือเป็นมุสลิมก็เรื่องสมมุติ เราไปหลงสมมุติจนกระทั่งเราลืมสิ่งที่เป็นแก่นแท้ ท่าทีที่เราพึงมีต่อ สมมุติบัญญัติเนี่ย ก็คือ ตระหนักว่ามันไม่ใช่เป็นตัวคุณค่าที่แท้ ถึงแม้คนก็จะสมมุติว่าเนี่ยเพชรทองมีค่ากว่า ข้าวปลาอาหาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ เพชรเนี่ยมันไม่ทำให้คนเราอยู่ได้ แต่คนเราอยู่ได้เพราะอาหาร เราต้องไม่ลืมความจริงข้อนี้ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากรนะที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของเกษตรกรเกษตรเกษตรกรรมแผนใหม่ของไทยเนี่ย ท่านพูดไว้ดีนะท่านบอกเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาเป็นของจริง อย่าไปหลงติดกับสมมติเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราอยู่ได้เลยกินก็ไม่ได้นะแต่ข้าวปลาอาหารต่างหาก ที่ท่านบอกเนี่ยช่วยเตือนให้เราเนี่ยไม่หลงในสมมติเกี่ยวกับเงินทอง เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาเป็นของจริง รู้ตัวท่านนี้ก็น่าสนใจนะเพราะท่านเนี่ยเคยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะ อธิบดีกรมฝิ่นซึ่งถือว่า เป็นกรมที่มีหารายได้เข้าประเทศสูงมาก ใครๆก็อยากเป็นนะ แต่ท่านลาออกมาเป็นชาวนา มาบุกเบิกเรื่องเกษตรกรรม การที่คนที่เป็นหม่อมเจ้าเนี่ยทิ้งตำแหน่งอธิบดี กรมที่ ถือว่าสูง หมายปอง มาเป็นชาวนานี่ก็เรียกว่าท่านไม่ติดสมมุตินะ สมมุติเกี่ยวกับฐานันดรเกี่ยวกับสถานภาพก็จะให้ค่ากับ ความเป็นอธิบดี ราชการ มากกว่า การเป็นชาวนา หลายคนเป็นทุกข์นะเพราะว่า ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอ.เป็น ซี อี โอ หลายคนเป็นทุกข์เพราะตัวเองเป็นเสมียน อันนี้เพราะไปติดสมมุตินะ สมมุติ คือการให้ค่าว่า ผอ.เป็นของสูงเป็นที่หมายปอง ส่วน การเป็นเสมียน นะมันเป็นเรื่องที่ต่ำต้อย ถ้าเราติดสมมุติแบบนี้ก็ทุกข์นะถ้าเป็นเสมียน แล้วก็เป็นทุกข์ที่ไม่ได้เป็นผอ.ไม่ได้เป็น ซี อี โอ แต่ถ้าว่าเราไม่ติดสมมติเราก็จะเข้าใจนะว่าอะไรคือคุณค่าอะไรคือแก่นสาร จะเป็นผอ.จะเป็น ซี อี โอ หรือจะเป็น เสมียนไม่สำคัญนะสิ่งสำคัญคืออะไรคือคุณธรรมความดี นะ ถ้าคนเราเข้าใจสิ่งที่เป็นแก่นสารเป็นสาระเนี่ย ไม่จะไม่ทุกข์เลยนะ แม้จะเป็นเสมียนแต่ว่าทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและทำงานอย่าง มีฉันทะก็มีความสุข หลายคนสุขกว่าผอ.ผู้จัดการ หรือ ซี อี โอ สิ พระหลายรูปก็เป็นทุกข์นะที่ไม่ได้เป็นเจ้าคุณ นะ ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสหรือไม่ได้เป็นพระครู อันนี้เพราะไปหลงสมมุตินะ สาระที่แท้ความเป็นพระคืออะไรนะ ก็คือการ ดำรงชีวิตพรหมจรรย์การปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ถ้าจะไม่เข้าใจ เรื่องสมมุติไปติดสมมุติเนี่ยมันก็จะ ก็จะทุกข์มากแต่ถ้าเข้าใจ มองทะลุสมมุติเข้าถึงแก่นแท้เนื้อหาสาระมันก็ไม่ทุกข์ สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีคุณค่าได้ งั้นประการที่หนึ่งเราไม่ควรหลงสมมุติก็เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแก่นสาร หรือสาระที่แท้ และประการต่อมาก็เพราะว่าสมมุติเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยน สมัยก่อนเนี่ย การเป็นข้าราชการเนี่ยถือว่าโก้ แต่ถ้าใครเป็นดารานักร้องหรือเป็น ดาราเนี่ยถือว่าเต้นกินรำกิน ใครมีลูกเป็นดาราเป็นนักแสดงนี่ถือว่าต่ำต้อยน่า น่าเสียใจนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ใครเป็นข้าราชการนี่ ก็ไม่เคยสนใจกันแล้วเป็นดาราต่างหากที่โก้ อันนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติ มันแปรเปลี่ยนไป แต่ก่อนเนี่ย คำ ยกย่องเนี่ยนะ ถ้าใครยกย่องว่าเป็น เป็นพ่อเป็นป้าเป็นลุงเนี่ย ถือว่าดี สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เรียกว่าป้านี่ ถือว่า ดูถูกแล้ว มนุษย์ป้าเงี้ย หลายคนที่ไม่ชอบใครมาเรียกว่าลุงนะเพราะว่ายังไม่อยากแก่ คำสรรเสริญ วันนี้ก็จะเป็น คำที่ ไม่น่าสนใจไม่น่าฟังในวันหน้าก็ได้ หรือสิ่งที่เป็นคำสรรเสริญเมื่อวานนี้พอถึงวันนี้อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่อยากจะฟังก็ได้ เช่นสมัยก่อนที่บอกเนี่ยเขาสรรเสริญคำสรรเสริญยกย่องคือว่าเป็นคนว่านอนสอนง่าย ใครที่ได้รับการพูดแบบนี้ก็ถือว่าเขาชมเรา แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยากจะได้คำชมว่าว่านอนสอนง่ายแล้ว มันต้องชมว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอ่าเนี่ย ไอ้สมมุติมันแปรเปลี่ยนไปนะ สมัยก่อนเนี่ยสมัยการที่สี่เนี่ย คำที่ หยาบคายเนี่ยคืออะไรรู้ไหม หยาบคายมากๆเลยคือคำว่าไว้เนื้อเชื่อใจ นี่ถือว่าหยาบคายมากหรือว่าต้องเนื้อต้องใจเนี่ย หยาบคายมาก และการที่สี่ถึงกับประกาศในราชกิจจานุเบกษานะห้ามคนพูดหรือเขียน ข้อความนี้นะไว้เนื้อเชื่อใจ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคำว่าไว้เนื้อเชื่อใจเป็นคำที่ดีไปซะแล้ว คนเราต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน สิ่งที่เป็นคำหยาบเมื่อวานวันนี้กลายเป็นคำที่ดีไปแล้ว สิ่งที่เป็นคำยกย่องเมื่อวานวันนี้กลายเป็นคำที่ เชยไปซะแล้ว นี่เป็นเรื่องสมมุตินะที่มันแปรเปลี่ยน อย่างนี้ถ้าเราไป พอเรารู้เช่นนี้เราก็ไม่ไปหลงไหลกับมันมากไม่ไปยึดติดกับมันมากเพราะเราก็รู้ว่า มันไม่เที่ยง นะ โดยเพราะ มันไม่ได้เที่ยงตรงที่มันแปรเปลี่ยนอย่างเดียวนะแต่ว่ามันไม่เที่ยงตรงที่ว่า มันจะสูญหายพัดพรากเมื่อไหร่ก็ได้ เช่นตำแหน่งหน้าที่ พวกนี้เนี่ยนะมันเป็นของชั่วคราว เป็นหัวโขนที่ต้องรู้จักถอด ถ้าไม่รู้จักถอดนะ มันก็จะมีคนแย่งไปหรือเหมือนกับเก้าอี้ถ้าไม่รู้จักลุกนะก็จะมีคน มาแย่งเก้าอี้นั้นไป แต่ถ้ารู้ว่ามันไม่เที่ยงนะเออก็ไม่ติดมัน คนเราเนี่ยต้องเข้าใจนะเรื่องสมมุติบัญญัติ แล้วก็ไม่หลงติดมันแต่ว่าใช้มันให้เป็นประโยชน์ นะ แต่ว่านอกจากสมมติบัญญัติแล้วเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคือสมมุติสัจจะ สมมุติบัญญัตินี่หลายคนพอจะเข้าใจได้ง่ายนะว่ามัน มันไม่ใช่เป็นของที่ ที่เป็นเนื้อหาสาระ มันเป็นเพียงแค่ค่านิยม ของสังคม นะ ที่แปรเปลี่ยนไป แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นคุณค่า พอที่จะ ไม่หลงติดในมันได้ แต่สมมติสัจจะเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่เนี่ย เข้าใจได้ยาก แล้วก็หลงติดนะในสมมติสัจจะมาก แต่เข้าใจเรื่องสมมติสัจจะได้เนี่ยนะ มันก็ต้องเข้าใจเรื่องอนัตตา เข้าใจเรื่องสมมติสัจจะก็เข้าใจเรื่องอนัตตาแล้วเข้าใจเรื่องอนัตตาก็เข้าใจเรื่องสมมุติสัจจะ สมมติสัจจะนี่อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานนะก็คือความจริงที่ ขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้คน หรือความจริง ที่ ถูกกำหนดขึ้นมา เป็นข้อตกลงกันของชาวโลก เช่นอะไรนะเช่นคนสัตว์ โต๊ะเก้าอี้ บ้านรถยนต์ อันนี้เป็นสมมุตินะ แต่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องอนัตตานะ อย่างเช่นเนี่ย ที่ท่านสอนว่าเนี่ยคนเนี่ยเป็นอนัตตาเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่าคนเนี่ยไม่ใช่ตัวตน อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตนนะแต่บางทีบางคนก็แปลว่าไม่มีตัวตน มันก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะ คนเนี่ย เป็นอนัตตา รถเป็นอนัตตาเก้าอี้เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ถ้าไม่ใช่ตัวตนแล้วเป็นอะไรนะถ้าไม่ใช่ตัวตนก็เป็นสมมุติไง คนเนี่ยคือสมมุติ รถเนี่ยคือสมมุติหมู่บ้านนี่คือสมมุติ บางคนก็แย้งว่ามันสมมุติได้ไงก็เห็นยังเห็นอยู่ ไอ้ที่เห็นเนี่ย นะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รถมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่เก้าอี้ นะแต่เป็นการประชุมกันของ ส่วนประกอบ ที่รวมเข้าด้วยกัน แล้วเราก็เรียกชื่อมันว่ารถเราเรียกมันว่าบ้านเรียกว่าหมู่บ้าน เราเรียกมันว่าสัตว์เราเรียกว่าคน แต่ตัวตนที่เป็นคนตัวตนที่เป็นสัตว์เนี่ยตัวตนที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยตัวตนที่เป็นรถมันไม่มี อย่างรถเนี่ยนะ ถ้าเราแยกส่วนประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆ ออกไปจนหมด มันก็ไม่เหลือตัวรถให้เห็นเลย หมู่บ้านเกิดจากอะไรนะหมู่บ้านก็เกิดจากบ้านหลายๆหลังมารวมกัน แล้วเราก็ เรียกมันว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่เป็นชื่อเรียก บ้านหลายหลังที่มารวมกัน แต่ตัวตนที่เป็นหมู่บ้านมันไม่มี นะ สัตว์หรือคนก็เหมือนกันนะ เป็นชื่อเรียกขันธ์ห้าที่มารวมกัน ขันธ์ห้ามารวมกัน เราก็เรียกว่านี่คนนี่นายกนี่นายกนี่สัตว์นะ แต่ถ้าแยกเอาขันธ์ห้าออกไป หมดมันก็ไม่เหลือคน มันก็ไม่เหลือสัตว์เลย อย่างที่พระเถรีท่านหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ย ในสภาวะ ของกองสังขารล้วนๆเนี่ย หาตัวสัตว์ไม่เจอ นะ เพราะสัตว์เนี่ย มันไม่ใช่ตัวตน มันคือสมมุตินะ ท่านก็พูดว่าเนี่ย เมื่อชิ้นส่วนมาประชุม มาประกอบกัน ก็สมมุติว่ารถนะ เมื่อสังขาร ทั้งห้ามารวมกัน ก็สมมุติว่าสัตว์นะ หมายความว่าสัตว์เนี่ยเป็นสมมุตินะสัตว์ไม่ใช่ตัวตนรถก็ไม่ใช่ตัวตน ความหมายมันต่างจากไม่มีตัวตนนะแต่ว่ามันต่างกันไม่มาก นะ คนไม่ใช่ตัวตนเพราะคนเป็นสมมุติ ถ้าเข้าใจเรื่องสมมุติเนี่ยก็เข้าใจเรื่องอนัตตาเข้าใจเรื่องอนัตตาก็เข้าใจเรื่องสมมุติ แล้วก็ทำให้ไม่ติดในสมมุติสัจจะ แต่เรื่องนี้ก็เข้าใจยากนะเพราะอนัตตาตัวมันเองก็เป็นเรื่องเข้าใจยากอยู่แล้ว แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้มันจะเกิดความยึดติด ยึดติดว่าเป็นตัวเป็นตน ยึดติดว่าเป็นเราแล้วก็เป็นของเรา เสร็จแล้วก็จะมีความทุกข์ตามมาเพราะว่า ไอ้ สิ่งเหล่านั้นมันไม่เที่ยงนะ มันย่อมมีวันเสื่อมสลายพอเสื่อมสลายไป ก็ย่อมทุกข์ก็ย่อมเสียใจ และเวลาเสียใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่มีแต่ความเสียใจนะมันมี มันมีเราผู้เสียใจมันมีเราผู้ทุกข์ ถ้ามีแต่ความเสียใจมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเนี่ย ไม่มีผู้ทุกข์นะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่มันไม่ได้มีแต่ความทุกข์แต่มันมีเราผู้ทุกข์ มันมีเราผู้โศกซึ่งนี่แหละนะที่มันเป็นปัญหาของมนุษย์ทั้งมวล อันนี้ทำยังไงนะ ในเมื่อ การเข้าใจเรื่องสมมติสัจจะเนี่ยเป็นเรื่องยาก ถึงแม้เป็นเรื่องยากแต่อย่างน้อยเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือว่าในเมื่อยังมีความหลงยึดว่ามีตัวเรา อย่างน้อยเนี่ยก็พยายามทำให้ตัวเราเนี่ย มันเป็นตัวตนที่ดี เมื่อยังมีความคิดว่าเราเป็นตน มีตัวเราอยู่ก็ทำให้เป็น ตัวเราที่ดีหรือมีความรักตนในทางที่ถูกต้อง พระเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้สอนแต่เรื่องอนัตตาละวางตัวตนอย่างเดียวนะแต่พระองค์สอนให้รู้จักรักตนในทางที่ถูกด้วย อันนี้เป็นคำสอนสำหรับคนที่ยังเข้าไม่ถึงอนัตตาหรือคนที่ยังติดสมมุติ ว่ามีเรา มีนายกนายขอ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้รู้จักรักตนในทางที่ถูกต้อง รักตนคือว่าไม่เห็นแก่ตัว มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นทำความดี รวมทั้งพยายามสลัด รวมทั้งพยายามขัดเกลาตัวตน ให้เบาบาง นะ หรือมีความยึดถือในตัวตนให้น้อยลง ยังมีตัวตนอยู่นะแต่ว่ายึดถือให้น้อยลง มีความน้อมถ่อมตนมากขึ้น นะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะ ที่ช่วยทำให้ มีความทุกข์น้อยลงแม้ว่าจะยังมี ความหลงว่ามีตัวตนหรือยังติดสมมุติว่ามีเรา มีนายกนายขออยู่ งั้นถ้าว่า ตั้งมั่นในการทำความดีเพราะอยากให้ ตัวตนเป็นตัวตนที่ดี หรือเพราะรักตนเนี่ย ในแง่หนึ่งมันก็เป็นสะพานนำไปสู่ หรือเป็นฐานไปสู่การเข้าใจเรื่องอนัตตาจนกระทั่ง ละวางความยึดถือในตัวตน หรือเข้าใจ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ตัวกูไม่มีจริงนะมันเป็นแค่สมมุติ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยนะ ไอ้ความ ความเข้าใจหรือความคิดว่าตัวกูไม่มีหรือความคิดว่าทุกอย่างเป็นสมมุติเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะ อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ย พ่อแม่ก็สมมุติ เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องดูแลพ่อแม่ก็ได้ นะ มันเป็นสมมุติ ฉันไม่เป็นต้องมีความ กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ก็ได้มันสมมุติ อันนี้มันเป็นสมมุติแบบ เป็นความเข้าใจแบบ ที่ไม่ใช่ เข้าใจเรื่องสมมุติอย่างจริง แต่มันถูกครอบงำด้วยกิเลสมากกว่า ถูกครอบงำด้วยอวิชชา เพราะว่า ในเมื่อบอกว่าพ่อแม่เป็นสมมุติ แล้วมีตัวฉันได้ยังไง ในเมื่อพ่อแม่สมมุติเนี่ย แล้วทำไมยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่ อย่างที่เขาบอกเนี่ยพ่อแม่ถึงสมมุติฉันไม่ต้องดูแลพ่อแม่ก็ได้ อ่าแล้วฉันมาจากไหนถ้ายังมีความคิดว่าเป็นฉันเนี่ย ไอ้ที่สมมติว่าพ่อแม่เป็นไอ้ที่คิดว่าพ่อแม่สมมุติมันก็เป็นแค่ ข้ออ้างของกิเลสความเห็นแก่ตัว อันนี้มันเป็นการเข้าใจธรรมะ ที่ผิดพลาดหรือเป็นการเอาความรู้ทางธรรมะ มาเพื่อสนองกิเลสเพื่อสนองความเห็นแก่ตัว แบบนี้ก็มีเยอะนะ พื้นฐานไม่แน่นนะก็คือว่าไม่ได้ มั่นคงในคุณธรรมความดี แต่ว่า ไปคิดเอาเข้าใจในธรรมะขั้นสูง คิดว่าเข้าใจแต่ที่จริงเป็นการเอาธรรมะขั้นสูงมา เพื่อ สนองกิเลสมากกว่า มันมีคนที่พยายามนะ ที่ บอกใครๆว่าเนี่ยฉันเข้าใจธรรมะขั้นสูงนะ แต่ว่าธรรมะขั้นพื้นฐานนี่ ไม่มีเอาเลย ถ้ามีธรรมะขั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือคุณธรรมความดีไม่มีทานไม่มีศีล ไอ้ที่พูดเรื่องอนัตตาพูดเรื่องไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันก็อาจจะเป็นอุบายกิเลสเพื่อที่มาสนับสนุนความเห็นแก่ตัวก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย พระผู้ใหญ่สมัยก่อนนี่ท่านก็ ระมัดระวังนะการสอนเรื่องอนัตตาเนี่ยอย่างสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดเทพศิรินทร์เนี่ยก็เคยเตือนท่านอาจารย์พุทธทาสว่า อย่าสอนเรื่องอนัตตาเร็วไปนะ เพราะว่ามันอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือว่ามันอาจจะทำให้เกิด การอ้างอนัตตาหรืออ้าง ธรรมะขั้นสูงเนี่ยเพื่อมาสนองกิเลส ทำให้ละทิ้งความรับผิดชอบที่ควรมีควรทำ อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องพึงระวังเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะพยายามที่จะทำพยายามรักษาหรือปฏิบัติธรรมะขั้นพื้นฐานเอาไว้ ในที่สุดมันก็อาจจะเข้าใจธรรมะขั้นสูง คือเข้าถึงปรมัตถสัจจะ แล้วก็ สามารถจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไอ้สมมติสัจจะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าใช้ให้ถูก อันนี้ประการต่อมาคือว่า แม้ว่าเราจะยัง ไม่สามารถจะเห็นหรือเข้าใจสมมติสัจจะเข้าใจถึงอนัตตภาวะได้ว่าตัวเราเนี่ยมันไม่มีมันเป็นแค่สมมุติ อย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงหรือเข้าใกล้ภาวะเช่นนั้นได้การเจริญสติเนี่ยนะมันเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้เยอะเลยนะ ถ้าเราเจริญสติเป็นเนี่ยเราก็จะ ถ่ายถอนความยึด ความหลงในอัตตาในในตัวกูได้ อย่างเช่นเวลาเดินเนี่ยถ้าเราเดินอย่างมีสติมันก็จะเห็นนะว่ามันไม่ใช่เราที่เดิน มันไม่ใช่ฉันที่เดินนะแต่มันเป็นรูปที่เดิน นะ เวลามันมีความคิด ความเศร้าความโกรธความโศกเกิดขึ้น จะเห็นว่ามันไม่ใช่เราที่เศร้าไม่ใช่เราที่คิดไม่ใช่เราที่โกรธ มันเป็นแค่ความคิดความโศกความเศร้าความโกรธที่เกิดขึ้นในใจ นะมันเป็นเรื่องของนามนะไม่ใช่เรื่องของตัวเรา เมื่อคือว่าการมีสติมันทำให้เห็นนะว่า ความคิดต่างๆหรืออารมณ์ต่างๆนี้ไม่ใช่เรา นะ มันปลดเปลื้องความยึดว่าเป็นเราออกไป จากเดิมที่ยึดว่าเนี่ยอารมณ์ความคิดเหล่านี้เป็นเราเป็นของเราเนี่ย มันสลัดทิ้งไปมันเห็นแต่ว่าเออ มันมีความคิดและอารมณ์เกิดขึ้น ความคิดและอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรา แต่มันยังมีการเห็นอยู่นะ มันยังมีผู้เห็นอยู่ และใหม่ๆก็ยังคิดว่าเราเห็น นะ เห็นว่าเนี่ย อารมณ์ไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เราความทุกข์ไม่ใช่เรา แต่มันยังมีตัวเราอยู่นะตัวเราเป็นผู้เห็น เพียงแต่เราเห็น ว่า ไอ้อารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่เราแล้ว อันนี้มันก็เรียกเป็นการเป็นความก้าวหน้านะ แต่แม้กระนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเราผู้เห็นอยู่ ต่อเมื่อเราภาวนา จนกระทั่งมันมีแต่การเห็นนะแต่ไม่มีเราผู้เห็นนะ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้ถ่ายถอนความ ยึดว่ามีเราออกไปได้ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าเราเนี่ยก็จะเห็นชัดว่ามันเป็นแค่สมมุติ เป็นสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้น ด้วยอำนาจของความหลงด้วยอำนาจของอวิชชา แต่ในขณะที่อวิชชาตรงนี้ยังไม่ได้หายไป มันยังมีเราอยู่แต่น้อยยังดีนะที่ ยังเห็นว่าความโกรธไม่ใช่เรา ความทุกข์ไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่เรา อันนี้ก็ต้อง ภาวนาต่อไปนะ จนกระทั่งรู้ว่า มันมีแต่การเห็นนะแต่ไม่มีมันไม่มีผู้เห็น นะ แต่ที่เรา ภาวนาอยู่เนี่ยนะ ถ้ายัง ไปไม่ถึงจุดนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ ให้เห็น นะไม่เข้าไปเป็น อย่างที่หลวงพ่อท่านเน้น คือเห็นอารมณ์เห็นความคิด เห็นความโกรธ แต่ไม่เป็นผู้โกรธ ไม่เป็นผู้คิด แต่ก็ต้องตระหนักว่า มันยังมีผู้เห็นอยู่นะ และผู้เห็นนั่นคือเราเห็นในความเข้าใจ ต่อเมื่อไถ่ถอนนะความยึดมั่นในตัวตนในเรา จนกระทั่งมันมีแต่การเห็นนะแต่ไม่มีผู้เห็นเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละนะที่จะทำให้ เข้าใจเรื่องอนัตตาเข้าถึงอนัตตาแล้วก็ สามารถที่จะ เข้าถึงปรมัตถสัจจะโดยที่ไม่ติดในสมมติสัจจะได้ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น อุบายนะเป็นขั้นตอนในการที่จะช่วยให้ เราเนี่ย นะไม่หลงติดใน สมมุติไม่ว่าจะเป็นสมมติบัญญัติหรือสมมติสัจจะได้